ไปต่อค่ะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะ พาไปดูพลังของคนรุ่นใหม่ GD Girl Gang ค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดสงขลานะคะซึ่งได้มีการนำเอา dance ค่ะ เป็นทีม dance นะคะ สร้างความสนุกบุกงานโชว์ต่างๆ จนได้รับรางวัลการันตีค่ะ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมจากรายงานของเราในวันนี้ค่ะ
เด็กๆที่กำลังออกท่วงท่าลีลาการร้องการเต้น เป็นน้องๆจากทีม GD Girl Gangs ซึ่งอยู่ในความดูแลของทีม Golden Dance Group หาดใหญ่ ซึ่งผู้ปกครองต่างเลือกใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน หรือวันหยุดให้เกิดประโยชน์กับน้องๆมากที่สุด จึงพามาฝึกทักษะพื้นฐาน ซึ่งแต่ละคนก็ต่างฝึกกันมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ หรือแม้แต่จะน้อยกว่านั้น จนตอนนี้กลายเป็นมืออาชีพที่สามารถโชว์ลีลาตามเวทีทั้งในประเทศและต่างประเทศมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็คือคุณครู รับนักเรียนที่สนใจในด้านการแสดงทั้งหมดนะคะก็คือให้ผู้ปกครองเข้ามาปรึกษาแล้วก็เข้ามาฝึกถามว่าทำเพื่ออะไรก็เพื่อพัฒนาเด็กให้เขามีศักยภาพตั้งแต่เด็ก คือพื้นฐานต้องแน่นพื้นฐานต้องมาจากวัยเด็กเลยแล้วก็ไต่ระดับขึ้นมาเหมือนอย่างกลุ่มนี้นะคะเขาก็ฝึกกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่7 8 9 ขวบไล่ขึ้นมาแล้วก็พอเขาทำอะไรได้มากขึ้นเราก็ สอนเขาเพิ่มฝึกเขาเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งที่เขาโตแล้วเขารู้สึกว่า ถ้าเขาชอบถ้ารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อเราพร้อมที่จะผลักดันและเราก็พร้อมให้มันเป็นโลโก้ของจังหวัดเราค่ะ อันนี้จำได้ไหม
จากความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาศักยภาพของเด็กในบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้ทัดเทียมเหมือนกับเด็กในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หรือกับเด็กอื่นๆ ที่เขามีโอกาสมากกว่า ทำให้ครูแนทมีความตั้งใจฝึกซ้อมน้องๆด้วยใจรัก เปรียบเสมือนครอบครัว ซึ่งการมีวงเกิร์ลกรุ๊ปในเมืองเศรษฐกิจอย่างอำเภอหาดใหญ่ ก็จะช่วยสนับสนุนการจัดงานเทศกาลพัฒนาด้านเศรษฐกิจ โดยให้เด็กๆได้เป็นส่วนหนึ่งในการโชว์ศักยภาพว่าเด็กต่างถิ่นก็มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การรำ การเต้น หรือแม้แต่การแสดงศิลปะวัฒนธรรมในการเปิดตัวต้อนรับนักท่องเที่ยว และประชาชนที่มาร่วมในงานต่างๆ
เด็กทุกคนบ้านเราตั้งใจนะคนที่เขารักจริงๆอ่ะเขาจะอยู่กับมันได้ไม่ว่าจะเป็น5 ปี10 ปีเขาจะอยู่จนโตอย่างเงี้ยค่ะเขาจะอยู่กันจนโตเลยแล้วเขาจะฝึกแล้วเขาจะรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เขาขึ้นไปโชว์เขาภูมิใจเขาอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเห็นว่า พวกหนูทำได้นะพวกหนูคือพลังของคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็พวกหนูยินดีที่จะเป็น เหมือนซอฟต์พาวเวอร์ออกไปส่วนอุปสรรคที่เด็กๆเขาต้องเจอก็คือแน่นอนพอความเป็นเกิร์ลกรุ๊ป คุณ ร้องอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเต้นด้วยคุณต้องฝึกเนี่ยค่ะความเป็นทีมเวิร์คความสามัคคี การซ้อมร้องเพื่อประสานกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จัด pattern จัดระเบียบร่างกายอีกหลากหลายเลย ซึ่งพอไปถึงหน้าเวทีก็จะต้องฝึกกัน entertain ผู้คนเพื่อจะต้อนรับไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยสำหรับ เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีความฝันเนาะ ทีนี้ความฝันกับความสำเร็จมันจะต้องเดินทาง ฉะนั้นหนูจะต้องเริ่มฝึกฝน สำหรับครูแล้วไม่ว่าหนูจะเป็นใคร หนูเข้ามาได้หมดเลย มาคุยกันมาปรึกษากัน ถ้าชอบมาฝึกมาเรียนมาพัฒนาร่วมกัน เพื่อวันข้างหน้าที่หนูเลือกเส้นทางของหนูแล้วหนูรู้สึกว่า หนูชอบมันและหนูรักมันจริงๆ เส้นทางความสำเร็จมันมาถึงแน่นอนค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
แต่ละครั้งค่ะ GD Girl Gang ต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อนำทีมแดนซ์สร้างความสนุกสนาน บุกงานโชว์ต่างๆ ทำให้โชว์ออกมามีคุณภาพมากที่สุด ซึ่งเด็กๆและครอบครัวก็ต้องต่างภูมิใจในสิ่งที่เขาได้แสดงออกมา เพราะสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับชม
ตอนแรกก็เป็นเด็กในโรงเรียนค่ะ ก็คือมีคุณครูแนทเป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์ ก็เราชอบร้องเพลง คุณครูก็เลยจับมาร้องเพลงตั้งแต่ 9 ขวบค่ะ ก็ฝึกมาเรื่อยๆ ตอนแรกก็ เป็นนักร้องอะค่ะ แล้วก็ชอบเต้น แล้วก็ขอคุณครูเขาแบบให้สอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สอนมาเรื่อยๆจนโตอะค่ะ คุณครูก็น่าจะเห็นแบบศักยภาพของเรานะคะ ก็ให้มาเป็น เกิร์ลกรุ๊ป ก็คือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของหาดใหญ่ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ หลังที่มาได้มาอยู่ Golden Dance นะคะ ก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนกับครอบครัวของกิฟเลย เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่เด็กๆก็ผูกพันกับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยค่ะ
ดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจมาก เพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าเราจะแบบได้มาอยู่ในจุดนี้เหมือนกัน เพราะว่าคิดว่าก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งอะค่ะ ก็แบบได้มาอยู่จุดนี้ก็ดีใจค่ะ ก็อยากฝากนะคะ ผู้ใหญ่ ทางหาดใหญ่หรือว่าทางจังหวัดสงขลานะคะ อยากให้สนับสนุนพวกเรานะคะ GD Girl Gang ค่ะ สนับสนุนให้เรานะคะ ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสงขลาค่ะ
นอกจากพวกเขาต้องซ้อมหนักในด้านการเต้นแล้ว ด้านการร้องเพลงก็สำคัญเช่นกัน เพราะเป็นพื้นฐานที่ครูแนทตั้งใจให้พวกเขาทำออกมา ถึงแม้ตอนแรกบางคนอาจจะยังไม่ถนัด แต่เมื่อได้เรียนรู้และฝึกฝนไปเรื่อยๆ ผลสำเร็จก็ตามออกมาเองค่ะ
ถ้าหากว่าชอบก็ทักมาเลยทัก CM มาเลย จะได้จับจองหัวใจ แต่หากว่าชอบแล้วเฉยๆมัวแต่ก็เลย เดี๋ยวใครจะคว้าไปครอง
ออกเสียงได้เลยค่ะ
รู้สึกว่าแบบหนูมาไกลมากๆแบบจากตอนแรกๆแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆเพราะว่า ตอนแรกแบบเราไม่ค่อยมีพื้นฐานอะไรเลยแบบทำนู่นทำนี่ไม่เป็นแต่ว่าพอได้มาเรียนแล้วแบบเราก็ได้พัฒนาศักยภาพมาเรื่อยๆได้ไปแสดงที่ต่างๆก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราก็เก่งเหมือนกัน ใครที่แบบชอบร้องชอบเต้นแต่ว่าแบบ ไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่าก็อยากให้ลองทำดูเพราะว่า ถ้าเราได้ลองทำดูแล้วรับรองว่าเราจะไม่ผิดหวังแน่นอน
การได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีทำให้น้องๆเหล่านี้รู้สึกภาคภูมิใจและดีใจที่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพ อีกทั้งยังเป็นแรงผลักดันให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงพลังออกสู่สายตาประชาชน และเพื่อจะบอกกับทุกคนด้วยว่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมแล้ว เพราะว่ามีวงเกิร์ลกรุ๊ปแล้วนะหนึ่งวงที่ชื่อว่า GD Girl Gang และนอกจากนี้ค่ะ Golden Dance Group หาดใหญ่ก็กำลังปั้นน้องๆตัวน้อยๆอย่าง GD Junior ด้วยเช่นกัน เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของหาดใหญ่ เป็นโลโก้ของจังหวัดสงขลาที่ผู้ใหญ่พร้อมจะให้โอกาสในการสร้างสีสันตามเวทีต่างๆ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นแวว อาจจะทำให้น้องๆเหล่านี้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศไทยก็เป็นได้ค่ะ